วันนี้นะ มีของฝากจากอุดรกลับมาด้วยนะก็คืออะไรไขมันสิคะ เพราะว่าอะไรกินของหวานทุกวันเลย แล้วกินตอนกลางคืนกินดึกด้วยก่อนที่จะไปอุดรนะ น้ำหนักอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือแบบเออสี่สิบหก กว่าๆเกือบ สี่สิบเจ็ด นะเมื่อคืนเก๋กลับมาเก๋ตกใจอะ่ะ เก๋ชั่งน้ำหนัก ห้าสิบ โล เมื่อวานนี้กลับมาเกือบ ห้าสิบ โลนะคะ เก๋ก็ตั้งใจเลยว่าวันนี้เก๋กลับมาจากอุดรเนี่ย เก๋ก็จะมาเซตเข้าระบบใหม่นะคะ ก็คือทำ ไอ เอฟ เหมือนเดิมนะคะ ควบคู่กับการทานผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือพวกสารอาหารพวกนี้นะคะ วันนี้ก็คือตบเข้าระบบแล้วนะสูตรที่เก๋จะกินต้องเป็นสูตรลดพุงไวอิ่มนานถ่ายคล่องนะคะ สูตรนี้เอาอยู่แน่นอนสำหรับใครที่อยากจะพุงยุบไวๆนะคะ อาหารหลักนะคะที่เก๋กินตลอดเลยนะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรส cookie and cream นะคะ สารอาหารครบโปรตีนสูงไม่มีไขมันนะคะ เติมไปเลยนะคะสองช้อนเนาะตัว shake ก็คือสารอาหารหลักอยู่แล้วตีกาแฟเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบตอนนี้ก็คือแบบง่วงเหงาหานอนแล้วนะคะ กินโปรตีนกาแฟไปนิดนึงละกันเนาะเก๋ก็จะเติมไปเลยสองช้อนนะคะ เราจะเหยาะนะคะตัวชาเขียวเข้าไปนะ เพราะอะไรชาเขียวมันจะไปช่วยเพิ่มการเผาผลาญให้ดีขึ้นนะคะไปเลยเนาะโปรไบโอติกนะ ตัวนี้นะคะ เป็นจุลินทรีย์ดีช่วยในการดูดซึมสารอาหารนะคะ ซึมสารอาหารแบบมีประสิทธิภาพนะคะ ก็ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนนะใยอาหารก็คือตัว Active Fiber ตัวนี้เนาะเก๋ไก่ไปหนึ่งช้อนอ่ะหนึ่งช้อนนะคะว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้จะไป cleaning ไปล้างลำไส้ให้สะอาดขึ้นนะตามความชินนะคะ ฝาเขย่านะคะ เราแค่ใส่ทุกอย่าง แล้วก็ผสมแค่นี้จบเลยได้สารอาหารครบนะคะ จบในแก้วเดียวจริงๆ